สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานาม คนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดู เหรียญสิบบาทขององค์พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่เก้าของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศนี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับ เพราะว่า กลับมา ทีแรกว่าจะทำการล้างนะครับท่านแต่เหนื่อยครับ ทำงานมาเหนื่อยมากครับก็เลย ไม่ได้ทำการล้างครับท่านพักผ่อนไปพักผ่อนมาก็เลยมารีวิวให้พี่ๆเพื่อนน้องๆดูนี่นะครับท่าน แต่เหรียญนี้ได้มาเมื่อสองวันก่อนครับ ไม่ได้มาวันนี้นะครับวันนี้ไม่เจออะไรเลยครับท่าน เจอพระเศียรใหญ่เพียบครับเจอปีพระเศียรใหญ่ดี ปีห้าหนึ่ง แล้วก็พระเศียรเล็กปีห้าหนึ่งเหมือนกันครับ ที่มารี มาวันนี้นะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับท่าน สวยงามกันนะครับเนี่ยสังเกตดูดีนะครับแต่มีรอยบุบรอยบี้อยู่ข้างๆนี่ครับมุมตรงมุมนี้นะครับท่านนี่ครับ โอเคมากนะครับนี่ครับ สวยงามจริงครับ เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบสองสีนะครับท่านคิวเปอร์นิเกิลอยู่ด้านนอกครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย เป็นเหรียญที่ยังไม่ได้ทำการล้างครับมันก็เลยดำปีชัดเจนอยู่แต่ไม่เป็นไรครับแบบนี้ล้างออกครับท่านเพราะว่า มันเป็นแค่ สิ่งสกปรกธรรมดาธรรมดาเองครับท่านมันไม่ได้ว่ามันไม่ได้กินเนื้อกินอะไรเลยนะครับเนี่ยแต่มันก็เลยเป็นค้ำดำปีไปอย่างนี้นะครับท่าน มาดูกรอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับนี่ครับพลิกกันมาปุ๊บก็เห็นรอยบุบเลยครับเนี่ยแต่ไม่เป็นไรครับสบายๆครับ แต่กรอบเฟืองสลับเรียบนี่คมชัดแจ๋วมากนะครับเนี่ยดูดีๆครับ ก็มีรอยบุบรอยบี้ตามปกติธรรมดาของเหรียญที่ผ่านการใช้ได้นะครับท่าน เพราะว่าในระบบหมุนเวียนนั้นผ่านไป มือใครมามั่งก็ไม่รู้ครับเป็นกี่ล้านคนก็ไม่รู้ครับที่ผ่านมาครับเนี่ยกว่าจะมาถึงมือเรานะครับ มาดูด้านหลังครับเนี่ย ประเทศไทยครับ อักษรบิว ทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับสำหรับอักษรบิวสามตัวชิดกันอยู่ตัวที่สี่ห่างออกมาทางนี้นะครับ เป็นสี่ตัวครับอักษรบิวทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาครับแต่ได้มือ มือไปรูปคำคำดูครับว่าเป็นเหรียญอะไรครับพศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปดครับท่าน สำหรับปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ยไม่ได้ติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายากนะครับท่านดูท่าทางจะผลิตเยอะพอสมควรครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามครับเนี่ย นี่ครับสวยงามเหมือนกันนะครับต่ำลงมาอย่างนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาได้ล่างสุดคือสิบบาทไทย แล้วก็สิบบาทอาราบิกนะครับ สำหรับเหรียญสิบบาทปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่ ยี่สิบหกมิลลิเมตรน้ำหนัก แปดจุดห้า กรัมนะครับท่าน ส่วนความหนาของเหรียญเหรอครับอยู่นี่ครับ สองมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับท่านความหนาของเหรียญนะครับ แค่ สองมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับสองมิลลิเมตรนะครับความหนาของเหรียญ จำนวนการผลิตเหรอครับอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยปีสองห้าสามแปดนี้ จำนวนการผลิตอยู่ที่ ห้าสิบสามล้าน เจ็ดแสนเหรียญนะครับท่าน โอ้โหห้าสิบสามล้านเยอะพอสมควรนะครับแต่ทำไมถึงหายากล่ะครับท่านผลิตตั้งห้าสิบสามล้านเศษๆเนี่ย ยากมากเลยนะครับใครๆก็บอกว่า ปีห้าสี่ยังหาหายากเออปีห้าสี่ยังหา ง่ายกว่าปีสามแปดเลยครับท่านห้าสิบสามล้านกับสามล้านเหรียญมันคนละโลกกันเลยครับท่านสามล้านเหรียญคือปีห้าสี่นะครับติดอยู่หนึ่งในสิบอันดับที่หายาก แต่ปีสามแปดเนี่ยผลิตอยู่ที่ห้าสิบสามล้านเศษๆเนี่ยมันไม่น้อยๆนะครับท่านแต่ทำไมถึงหายากเขาว่างี้ครับ เพราะว่า พระเศียรเล็กนี่ครับมันจะหายจากสาบสูญไปตั้งนานแล้วนะครับท่านตั้งแต่ผิดผลิตพระเศียรใหญ่ออกมาครับ แต่ว่ายังไม่ได้ยกเลิกการใช้นะครับท่านยังใช้ในระบบหมุนเวียนอยู่ทุกวันนี้นะครับท่าน ไปอีก สามสี่ ปีข้างหน้าเขาจะยกเลิกการใช้ เราจะหาเจอไหมครับท่านว่าเศียรเล็กนั้นเมื่อถึงวันนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นไปไม่ได้กลับเป็นไปได้ครับปีพศที่ผลิตน้อยจะพุ่งขึ้นเป็นหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านไปแล้วครับท่าน แต่เหรียญที่ผลิตเยอะจากภาคพุ่งขึ้นจากหลักร้อยเป็นหลักพันหลักสองพันไปแล้วครับท่านเชื่อผมเถอะเพราะว่า ในเมื่อยกเลิกการใช้แล้ว มันจะไม่มีในระบบหมุนเวียนที่ครับแต่มีแน่นอนครับแต่จะน้อยลงทุกวัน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 สุดท้ายหายไปจากระบบเลยนะครับ